อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ สำหรับในคาบนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหา จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะในเรื่องของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นั่นเอง ทีนี้นะคะนักเรียนการแก้โจทย์ปัญหา มีขั้นตอนอย่างไรเอ่ย เราต้องหา อะไรคะ เราต้องอ่านทำความเข้าใจปัญหา สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร แล้วเราก็ไปวางแผนวิธีการหาคำตอบ หาคำตอบและอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้ด้วย ทีนี้เรามาดูนะคะในข้อนี้ กระดานรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแผ่นหนึ่งกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร เจนภพต้องการทาสีกระดานทั้งสองหน้า ส่วนที่ทาสีมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าใด จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเอ่ย สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พื้นที่ส่วนที่ทาสี สองหน้า ส่วนที่เจาะส่วนที่โจทย์บอกก็คือ กระดานรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร เราจะหาพื้นที่ส่วนที่ทาสีได้อย่างไร เรามาวาดรูปนะคะ เพื่อช่วยในการหาคำตอบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระดานใช่ไหมคะ ที่มีความกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ และมีด้านยาวก็คือ หกสิบ เซนติเมตร ดังนั้นนะคะ ส่วนที่ทาสีมันเป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสูตรว่าอย่างไรคะ ความกว้างคูณความยาวนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้กระดานหนึ่งหน้านะคะ มีส่วนที่ทาสีก็คือ สี่สิบห้า คูณด้วย หกสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ส สองพันเจ็ดร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ แต่นะคะเขาบอกว่าเจนภพต้องการทาสีทั้งสองหน้า เพราะฉะนั้นกระดานสองหน้ามีส่วนที่ทาสีก็คือ สอง คูณกับ หนึ่งหน้า สองพันเจ็ดร้อย ตารางเซนติเมตร เราก็คูณกับ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ จะได้เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตร ดังนั้นส่วนที่ทาสีมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจสอบคำตอบนะคะว่า ห้าพันสี่ร้อย เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า เราจะมีวิธีการตรวจสอบได้อย่างไรคะ เนื่องจากนะคะส่วนที่ทาสีสองหน้ามีพื้นที่ ห้าพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ เราก็จะได้หนึ่งหน้ามีพื้นที่ก็คือ ห้าพันสี่ร้อย หารด้วย หารด้วยสองใช่ไหมคะ หารด้วยสองเราก็จะได้หนึ่งหน้ามีพื้นที่ สองพันเจ็ดร้อย ตารางเซนติเมตร ความยาวกระดานนะคะมีความยาว หกสิบ เซนติเมตรใช่ไหมคะ แสดงว่าความกว้างก็คือ สองพันเจ็ดร้อย หารใช่ไหมคะ หกสิบ จะได้ความกว้างก็คือ สี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ห้าพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนะคะ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะในข้อนี้กันบ้าง พ่อซื้อที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ ยี่สิบ วา ที่ดินผืนนี้มีพื้นที่เท่าใดนะคะ วานะคะนักเรียนก็จะเป็นหน่วยวัดความยาวของไทย โดยหนึ่งวาจะเท่ากับสองเมตร ตารางวาก็เป็นหน่วยวัดพื้นที่ของไทย พื้นที่หนึ่งตารางวาจะเท่ากับสี่ตารางเมตรนั่นเองนะคะ จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้โจทย์ถามว่าที่ดินผืนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ โดยโจทย์บอกก็คือที่ดินมีความยาวด้านละ ยี่สิบ วานะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ยาวด้านละ ยี่สิบ วา เราจะหาพื้นที่นะคะของที่ดินผืนนี้ได้อย่างไร เรามาวาดรูปนะคะ ช่วยในการหาคำตอบอ่าอันนี้ก็คือที่ดินของพ่อใช่ไหมคะ ที่มีความยาวด้านละ ยี่สิบ วานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ยาวด้านละ ยี่สิบ วา แล้วก็พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรว่าอย่างไรคะ มีสูตรว่าความยาวด้านคูณความยาวด้าน หรือด้านคูณด้านนั่นเอง ดังนั้นพื้นที่นะคะของที่ดินผืนนี้ก็จะมีพื้นที่ความยาวด้านก็คือ ยี่สิบ คูณด้วย ยี่สิบ จะได้เท่ากับ สี่ร้อย ตารางวานั่นเอง ดังนั้นนะคะ สี่ร้อย ตารางวาเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า เราจะต้องตรวจสอบคำตอบนะคะ เราจะตรวจสอบคำตอบได้อย่างไรคะ เราก็อาจจะหาว่าที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะคะ มีความยาวด้านละเท่าไหร่ เนื่องจากที่ดินมีพื้นที่ สี่ร้อย ตารางวา ใช่ไหมคะ และมีความยาวด้านหนึ่งเป็น ยี่สิบ อีกด้านเป็นเท่าไหร่ เราก็นำ สี่ร้อย หารด้วย ยี่สิบ ซึ่ง สี่ร้อย หารด้วย ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ วา แสดงว่าอีกด้านก็จะยาว ยี่สิบ วานั่นเอง ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเอง ดังนั้นนะคะ สี่ร้อย ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ผ่านมาแล้ว สองข้อ เรามาดูในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม แนนทำบัตรอวยพรวันแม่โดยติดภาพเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ เก้า เซนติเมตร บนกระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งกว้าง สิบหก เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร กระดาษสีส่วนที่ไม่ได้ติดภาพมีพื้นที่เท่าใด จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ กระดาษสีส่วนที่ไม่ได้ติดภาพมีพื้นที่เท่าไหร่ ใช่ไหมคะ และสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แนนนะคะทำบัตรอวยพรวันแม่โดยติดภาพเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ เก้า เซนติเมตร บนกระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งกว้าง สิบหก เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาพื้นที่นะคะ ของกระดาษสีในส่วนที่ไม่ได้ติดภาพได้อย่างไร เรามาวาดรูปนะคะนักเรียนเพื่อช่วยในการหาคำตอบนะคะอ่าอันนี้ก็คือ รูปที่เป็นภาพใช่ไหมคะ ที่แนนติดโดยมี ความยาวด้านละเก้าเซนติเมตรและสีเหลืองก็คือกระดาษใช่ไหมคะ ที่มีความยาวก็คือยี่สิบเซนติเมตรความกว้างสิบหกเซนติเมตรเพราะฉะนั้นนะคะ เขาให้หาพื้นที่ในส่วนที่ไม่ได้ติดภาพ นั่นก็คืออ่าในส่วนที่เป็นสีเหลืองๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการหาพื้นที่ในข้อนี้ เราจะหาพื้นที่ได้อย่างไร พื้นที่ส่วนที่ไม่ได้ติดภาพนะคะเราจะคิดจากพื้นที่ กระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ลบกับพื้นที่ของภาพที่ติด เพราะฉะนั้นเราจะมาหาพื้นที่นะคะ ของกระดาษสีก่อนนะคะ ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ กระดาษสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือความกว้างคูณความยาว เราก็จะได้กระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่ ความกว้างคือสิบหกความยาวคือยี่สิบ สิบหกคูณด้วยยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามร้อยยี่สิบตารางเซนติเมตรก็คือพื้นที่ทั้งหมดของอ่าของกระดาษสีนี้ ทีนี้เราจะมาหาพื้นที่นะคะของภาพนะคะที่ติดมีพื้นที่เท่าไหร่ซึ่งภาพที่ติดเนี่ยเป็นพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือความยาวด้านคูณความยาวด้านดังนั้นภาพที่ติดมีพื้นที่ก็คือเก้าคูณด้วยเก้าเท่ากับ แปดสิบเอ็ดตารางเซนติเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนที่ไม่ได้ติดภาพมีพื้นที่เท่าไหร่เราก็จะนำมาอ่านำมาลบกันนั่นเองพื้นที่ของกระดาษลบกับในส่วนที่ติดภาพเราก็จะได้พื้นที่ในส่วนที่ไม่ได้ติดภาพนะคะ สามร้อยยี่สิบลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับสองร้อยสามสิบเก้าตารางเซนติเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะพื้นที่ในส่วนที่ไม่ได้ติดภาพก็จะมีพื้นที่สองร้อยสามสิบเก้าตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับนะคะในคาบนี้นักเรียนสามารถนะคะไปฝึกเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์